ท่าสองยางเสร็จเคสแรกแล้วนะครับพี่ป๋อแม่ละมาดเริ่มทำงานได้แล้วครับ
จันกีไปนะครับพี่
จากทีมแม่ละมาดนะครับ ตอนนี้เราเสร็จเคสที่ยากที่สุดของทริปนี้ไปแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ ก็คืออันนี้เคสนี้ยากที่สุด ใช้อุปกรณ์ที่หรูหราที่สุดแพงที่สุดนะครับ และอีกห้องหนึ่งก็เสร็จ2เข่าไปแล้วนะครับ ก็ส่งต่อให้ทีมพบพระนะครับ ให้อาจารย์โจ้นะครับ ตอนนี้ต้องรีบเร่งมือแล้วนะครับ
จากทีมพบพระนะครับ ตอนนี้เราเสร็จเคสที่1ไปแล้วครับใช่ไหมครับอาจารย์โอ๊ตครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับพี่ภูมิครับ
งานนี้สบายสบายเลยครับผม
ครับสบาย
คนที่อุ้มผางอ่ะขอให้โชคดีนะครับผม
ครับทีมอุ้มผางนะครับ อาจารย์อุ๋ยครับ อาจารย์ตุ่นครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วครับ เราต่อให้นิดหน่อยครับ เพราะเรามีปัญหาบล็อกยากหน่อยครับ สู้ๆนะครับ
ครับพี่อุ๋ยพบพระเขาส่งข่าวมาเขาบอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ส่งข่าวมาว่าไง โอ้โหพ่อพระสุดยอดยอดเยี่ยมมากครับ เสร็จเคสที่เท่าไหร่แล้วครับ
เสร็จเคสที่1ไปแล้วครับใช่ไหมครับอาจารย์โอ๊ตครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
อาจจะต้อง
แต่ว่าพอดีกำลังจะเริ่มเคสที่3ครับ
พบพระต้องเร่งมือนิดนึงนะครับอุ้มผางไปไกลละ
เพราะว่าอะไรครับ ทีมดมยาที่นี่สุดยอด อาจารย์พี่เกี้ยวครับพี่เกี้ยวเชิญหน่อยครับ
พบพระเขาบอกเขาเสร็จเคสที่1เคสที่2แล้วครับ
พี่เกี้ยว
ตายเขาเสร็จเคสที่สี่แล้ว
อันนี้ก็เกินไป
เขาเริ่ม เขาเริ่มเคสที่สี่กันแล้ว
อ๋
เหรอครับของเรา
เออ
อ
กำลังจะเริ่มเคสที่เท่าไหร่ครับพี่
เพราะอยู่เคสสี่เริ่มไปแล้วไง
อ๋อ แล้วเจอกันครับ
หนึ่งกับสองก็ทำมาคุย
<laughs> อันนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้รีบนะครับ
สู้ๆนะครับ
อันนี้คือ
ไม่ได้เละทำปกติเลย
ความปลอดภัยคนไข้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญสูงสุดเลยครับ